สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ
Test หนึ่ง
วิเชียร ไชยเลิศพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ดีใจมากนะครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงที่ เพิ่มความเพิ่มอรรถรสในการไลฟ์สดให้พี่น้องเราได้ฟังผ่านเพจนะครับพี่น้อง มื้อนี้ลงทุนเพื่อแฟนคลับแฟนเพลงสุผู้สุคนนะครับได้ ระบบไลฟ์สด ได้มิกมานะครับได้มิกมาได้ลำโพงมานะครับเพื่อที่จะเอามาไลฟ์สดให้พี่น้องฟังกันม่วนๆเนาะนะครับเพื่อพี่น้องมีรักแฟนเพลงสุผู้สุคนพี่น้องได้มื้อนี้ได้อาจารย์ลุงนะครับอาจารย์ลุงมะยอนะครับมาเฮ็ดระบบ ซาวเสียงไลฟ์สดให้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ สวัสดีครับผมอาจารย์ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับ
สวัสดีครับ
อันอาจารย์จันนึง <laughs> นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดกันอยู่เนาะนะครับผมเพิ่นกำลังติดตั้งอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้อ่าลองเสียงกันนะครับแล้วก็พี่น้องมื้อนี้โทรบอกเอ็ดดี้เลยเด้โทรหาดิเอ็ดดี้เอ็ดดี้อันมามาหาอยู่บ้านแน่ว่าสันแม่งสิเซอร์ไพรส์บอกเพิ่นแล้วแต่ว่าเอ็ดดี้ยังบ่ได้รู้อยู่ตอนนี้เอ็ดดี้ก็อ่าจักหน่อยมั้งเพิ่นจังสิเข้ามาเนาะนะครับโทรหาเพิ่นแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮารอติดตามเบิ่งว่าระบบเสียงออกมาแล้วสิเป็นจังไดครับพี่น้องรอรับชมรับฟังกันเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เฮาก็ได้ระบบไลฟ์สดนะครับอันนี้เขาเอิ้นหยังอาจารย์ลุงแนะนำผมแน่เพราะว่าผมบ่มีความรู้เรื่องอันนี้เลยอันนี้เขาเอิ้นหยังครับ
เป็นมิกเซอร์นะครับ แล้วก็เป็น interface ในตัวครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออันยืมอันนั้นแหน่อันอันนี้แม่นี่อยู่ใส่น้อยอันนึงเนาะ อยู่ในกล่องใส่เนาะเออมายืมแหน่ให้จารย์ลุงให้แหน่ผู้จัดการ อาจารย์ลุงครับผมนี่เออให้จารย์ลุงอัน
ครับผม อ่าตัวนี้เป็นเป็นมิกเซอร์นะครับ เป็นมิกเซอร์น้อย
ครับ
แล้วก็
มิกเซอร์หน่อย
สามารถเป็น interface ได้นำนะครับ
อ่ะฮะ ครับ
อ่า สามารถบันทึกเสียงนะครับ
ครับ
หรือว่าบันทึก
อ๋อ
cover บันทึก
บันทึกเสียง cover ได้เลยบ่
ได้ครับ
เอ้าคือดีแท้โอ้ข่อยได้ฮู้แล้วข่อยบ่ต้องไป
คือแบบ
cover หม้องอื่นแล้วข่อยจะ cover อยู่นี่ล่ะ
ต่อเข้าต่อเข้าคอมแล้วก็บันทึกเสียงได้เลยนะครับ
ครับเอ้าซื้อตัวเดียวนี่ก็คุ้มติซะนี่
ไปเป็นมิกเซอร์อเนกประสงค์ครับตอนนี้
เอาเออสมราคาไม่ดอกสันจริงๆจริง
<laughs> ตามจริงมันเป็น interface ครับ มันบ่ได้เป็น mix ดอก
ๆอ๋อ
ก็คือแบบเป็น interface สามารถแบบใส่บันทึกเสียงนี่นะครับประโยชน์ของมัน
ครับ
แต่ว่าเราเอาเป็น
อืม
mix นำนะครับ
เอามาให้เป็น mix นำอืม
เนี่ยครับ ประโยชน์มัน
จริงๆของอยู่บ้านมิเชียนจะมีจะมีอันนี้ sub bass สิมีอหยังนี่ซีดีบ่ อันอันเพิ่นเอามาเฮ็ดเอามาต่อเป็นอหยังก่อนเป็น
เป็นขยายครับ
เป็นขยายแล้วก็จะมีตู้ลำโพงนี่อันอันนี้อหยังก่อนเสาซีเสานี่เสาซีเสานี่เขาเอิ้นหยังบ่รู้
เป็นลำโพงเป็นเป็นลำโพง
เป็นลำโพง
home theater ครับ เป็นลำโพง
ครับ
home theater
พอดีก็ได้จานลุงนี่แล้วมาเฮ็ดมามาเบิ่งให้นะครับตอนนี้แล้วก็อ่าแต่งเสียงอิหยังให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิท่าฟังเบิ่ง
จักหน่อยครับ ถ้าฟังไลฟ์สด
จักหน่อยเออกับพร้อมว่าสิไลฟ์สด
<laughs> ถ้าฟังไลฟ์สดครับ
แม่นกะจริงๆกะเอาแนะนำผมอีกเนี่ยอันนี้เขาเอิ้น เวลาเขาจะปรับเสียง ปรับเสียงอ่ะเสียงอยู่บ้านเนาะตัวนี้เด้เนาะที่อาจารย์ลุงบอกให้ฟังเนาะ
ตัวนี้จะเป็นอ่า output ครับเป็น output ที่มาขยายครับเราจะให้คอยอย่างในแห้ง
ครับ เออถ้าเขาอยากฟังอยู่บ้านเฮาเพิ่นบอกให้ปรับตัวนี้ขึ้นลง
ครับ ครับตัวนี้จะเป็นออกไปไลฟ์สดครับ
บัดนี้ อ่าถ้าออกไลฟ์สดเพิ่นว่าให้ปรับตัวนี้
แม่นครับถ้าคอยถ้าแห้งก็แล้วแต่
ครับ บัดนี้ตัวนี้อีหยังบัดนี้ช่องนี้
ตัวนี้เป็นเป็นอ่าสัญญาณไมค์ครับเป็นสัญญาณไมค์คือความดังของของไมค์
อ๋อความดังของไมค์เวลาเฮาเฮาร้อง
แม่นครับก็คือเราต่อไมค์จากนี้มาเข้านี่
อยู่ในไลฟ์สดบ่หรือว่าอยู่บ้านเฮา
อยู่อยู่อยู่ทั้งไลฟ์สดทั้งไมค์ครับตัวนี้
อ๋อโอเคอันนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็น gain ครับเป็น gain คือประตูขาเข้าของ
อ๋อ
ของไมค์สิให้มันเข้าค่อยเข้าแรง
ปรับวิเชียรก็สิปรับเน้นปรับแต่ตัวนี้เนาะแล้วก็สามตัวนี้
แม่นครับ ครับ
เออโอเค
ตัวนี้ก็เป็นตัว มอนิเตอร์ ตัวนี้เป็นตัว
ม่วนได้พี่น้องถ้าละถ้าฟังได้เลยนะครับเพราะว่า
ถ้าฟังครับถ้าฟัง
ตอนนี้ก็เพียบพร้อมได้แล้ว เออนะครับมื้อนี้ก็ได้มาตัวนี้อันก็ว่าสิไปหาซื้ออันตู้อันนี้มาอยู่บ่เพิ่นก็ว่าบ่บ่ต้องดอกใส่ตัวนี้ก็ได้อยู่ว่าซั่นไล่แต่อยู่เฮือนซื่อๆเพราะเฮาเปิดเสียงแรงบ่ได้แม่นช่วงนี้งบบ่ค่อยมีงบบ่ค่อยหลาย
ประหยัดงบครับประหยัดงบ ประหยัดงบ
ตอนนี้ สิซื้อนี่ก็ยังกัดฟันซื้อแบบว่าคือแบบ งานเฮาก็บ่มีเนาะก็ว่าเออคันมันสิมาลองแหกปากอันปากเป่าจังซี่ให้พี่น้องฟังมันก็จะกะไลกะไลอยู่ก็เลยแบบว่า
ครับผม
ลงทุนมาก่อนนะเนาะเดี๋ยวมันสิว่าวิเชียรบ่ลงทุนอีกโอเคพี่น้องวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ลุงนะครับผมแล้วก็อาจารย์เท่นะครับผมขอบคุณหลายๆที่มาให้ความรู้แล้วก็มาติดตั้งให้ซื้อของมาให้มาเฮ็ดมาส่งพร้อมพี่พี่น้องอยากผู้ใดอยากมาล่ำน้ำกันนี่ล่ะหมู่พวกเพื่อนฝูงผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดคือวิเชียรก็
ครับผมครับผม
อ่า อ่าอิหยังก็สอบถามอาจารย์ลุงได้เด้อ
ถามได้ครับถามได้
ถามได้นะครับระบบระบบระบบแพงวิชาระบบแพงความรู้จริงๆมือ ได้ทางหาย้อนว่าหมู่บ้านนี่ไลฟ์สดเห็นเห็นอาจารย์ลุงเขามาเม่นอ่ะอวยพรวันเกิดของเอ็ดดี้
ครับผม
ก็เลยอันจริงๆคุยกับเอ็ดดี้ด้วยละว่าว่าอยากได้มาอันอ่าลองสีม่วนๆให้พี่น้องมาฟังแนวว่าสั่นแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้สมใจแล้วถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอเค
ถ้าฟังครับถ้าฟัง
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณ หลายๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ